วันแม่นี้นะคะหนูมีคำถามมาถามคุณแม่หน่อยค่ะคือ
ได้ค่ะ
คำว่า unconditional love อย่างเงี้ย
อืม
คุณแม่ทุกคนจะมีรักไม่มีเงื่อนไขกับลูก
อืมอืมอืม
หนูยังไม่มีครอบครัวก็เลยสัมผัสคำนั้นไม่ได้ลึกซึ้ง
อืมอืมอืม
คุณแม่อธิบายคำนี้ได้ไหมว่าความรักแบบไม่มีเงื่อนไขของที่ไม่มีให้กับลูกเนี่ย
ก็คือเราสามารถรักใครคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเพศอะไร
อืม
ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง
อืม
ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกับเรา ดีหรือร้ายก็ไม่รู้ แต่เรารักเขาไปแล้วสุดหัวใจ แล้วความสุขของเขามาก่อนความสุขของเรา เราสามารถอยู่ได้ถ้าเขาหิว ไม่ว่าเขาจะต้องการอะไรเนี่ย ถ้าเรามีเราให้เขาก่อนได้
อืม
โดยที่เราให้เขาแล้วเรามีความสุข
อืม
แล้วเราไม่คาดหวังอะไรตอบแทน อันนี้คือความรักของแม่ที่มีกับลูก
อืม
สังเกตดูว่าความรักอื่นๆนะ มันจะมาจากตัวเราก่อน แล้วถึงจะมีความรัก แต่กับแม่ลูกนี่คือความรักมันมาก่อน แล้วถึงตัวลูกมันถึงจะออกมา
อืม
คือมันไม่มีเงื่อนไขว่าลูกจะต้องมาทำอะไรให้เรา แต่คนอื่นทั่วไปเนี่ย เราจะรักเขาก็ต้องเมื่อเขาดีกับเรา เขาให้เรา
อืม
ใช่ไหม ถ้าคนไหนที่เขาไม่ดีกับเรา เขาไม่ให้เรา เราก็ไม่รักเขา แต่ความรักของแม่กับลูกคือ ลูกไม่ต้องมาให้อะไรแม่ ลูกไม่ต้องมารักแม่ก็ได้ ไม่ต้องมาดูแลแม่ก็ได้ แต่ว่าเออแม่รักลูก
อืมความรักไม่มีเงื่อนไขหนูเคยเห็นแบบวิดีโออย่างเช่นเอ่อลูกเกิดมาแล้วก็อาจจะไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ในมุมของคนที่มองเข้าไปอะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณแม่คงเหนื่อยเนาะอะไรเงี้ยต้องดูแลเด็กคนนี้อะไรเงี้ยในมุมของแม่ที่มองกับลูกคนเนี้ยที่อาจจะเกิดมาเหมือนกับ
อ่า ไม่สมประกอบอ่า
ไม่สมบูรณ์มาอะไรเงี้ยความรักยังคงเท่าเดิมเหมือนกันใช่ไหม
แม้ว่าความรักน่ะเหมือนเดิมแต่ก็จะมีความเป็นห่วงที่ว่ากลัวเราตายก่อนเขา
อืม อืมคือเราอยากดูแลเขา
ใช่ ถ้าเขาตายก่อนเราไม่เป็นไร แต่เราไม่อยากให้เราตายก่อนเขา
อืมอุ้ยเนาะหมายความว่าอยากอยู่ดูแลเขาไปไปจน
คือถ้าเขาไม่สมบูรณ์น่ะ เราก็อยากจะให้เขาเขาตายไปก่อนเราอ่ะเพราะว่าถ้าเราตายก่อนเขาใครจะดูแลเขาใช่ไหมใครจะรักเขา
อืม เออเนาะอืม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 เข้าใจ
มีอะไรถามไหม <laughs>
อืมอืมอืมหนูว่าหนูว่าอืมเข้าใจละ
เข้าใจเนาะเข้าใจใช่ไหมอืม